สองตัวหล่นเจ้าของร้านผลไม้ชื่อดังนครสวรรค์ ขนไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟอง แก้บนหลวงพ่อดำหลังได้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าของผลไม้ชื่อดังที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขนไข่ไก่ใส่รถกระบะไปแก้บนหลวงพ่อดำนะคะ หลังได้โชค ไปสองชั้นเลยนะคะ ที่วัดสระทะเลนะคะ หรือวัดหลวงพ่อดำนะคะ อยู่ที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ป้าหมายเจ้าของร้านผลไม้ชื่อดังนะคะ ที่มีสาขาทั้งอำเภอตากฟ้าและอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ พร้อมลูกหลานนะคะ ได้นำไข่ไก่ จำนวน หนึ่งหมื่น ฟองนะคะ ขนใส่รถกระบะมาแก้บนหลวงพ่อดำนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ป้าหมายนะคะ เจ้าของร้านผลไม้ชื่อดังได้บนไว้ว่า ขอให้สุนัขของป้าหายป่วย จากอาการป่วยหนักนะคะ ให้หายป่วยทั้งๆที่ เคย นำน้องหมาไปรักษามาหลายคลินิกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่หายนะคะ ถึงขนาดสัตวแพทย์บอกให้ทำใจนะคะ จึงเข้าหาสิ่งสุดท้ายที่พึ่งทางใจก็คือบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อดำนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงด้านบนบานศาลกล่าวผู้คนเลื่อมใสศรัทธามากนะคะ ทำให้ป้าใช้วิธีนี้นะคะ ซึ่งหลวงพ่อดำนะคะ ไม่ว่าจะ บนเรื่องอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน เรื่องขอให้มีโชคมีลาภนะคะ จนเป็นที่กล่าวขานของชาวบ้านจำนวนมากนะคะ ป้าหมายจึงขอบนบานบ้างนะคะ และแล้วนะคะก็ไม่ผิดหวังนะคะ น้องหมาของป้าหายป่วยจริงๆนะคะ มีอาการดีขึ้นนะคะ แม้ยังไม่เป็นปกติก็ตามนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ป้าก็ได้บนอีกว่าขอ โชคขอลาภนะคะ ได้ลองเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข เก้าห้า นะคะ ซึ่งปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวเป๊ะเลยนะคะ เก้าห้า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ถือว่าได้โชคสองชั้นเลยนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ป้าก็เลยนำไข่ไก่ หนึ่งหมื่น ฟองขนใส่กระบะมาแก้บนหลวงพ่อดำนะคะ และก็เขย่าเซียมซีอีกครั้งนะคะ เลขหล่นมานะคะ นี่เลยนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งป้าหมายบอกว่าเมื่อนำไข่ไก่มาถวายหลวงพ่อดำแล้วนะคะ ก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับลูกค้าที่ร้านผลไม้ของป้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำทานอีกต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ได้โชคสองชั้นเลยนะคะ หมาหายป่วยแล้วก็ดวงเฮงด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านดวงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ